ชีวิตมีกรรม ทำดีกับคนไม่เห็นผีเห็น สวรรค์มีตา ฟ้าประทาน พอถูกหวยมา โอ้ยป่านนั้นนะคะก็ยังโดนติฉินนินทาล้วมอิจฉาแช่งด่าสารพัด EP 2 มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ EP 2 นะคะมาคุยกันเลยเนาะเล่าสู่กันฟังในหมบสั้นๆ คือความนะคะหลังจากที่ถูกหวยคือเขาดิ้นรนมาเที่ยวหาและถามคนที่สนิทว่าได้เท่าไหร่อุ้ยอุ้ยยุยแต่ละคนเอ้ยพี่เท่าไหร่น้องเท่าไหร่มีคำถามไถ่กันเนาะ แต่ละคนคิดว่าสั้นจะต้องได้ว่าฉันจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นทางสามีก็ตามนะคะบางคนในหมู่บ้านที่ไปดูกันตึมในวันนั้นทำไมไม่แจกเงินอย่างน้อยคน500ก็ยังดีโห เขาไปเลี้ยงฉลองเขาไปบนบานศาลกล่าวซื้อฉลองให้กินยังยากให้เขาแจกเงินแนวคิดนะคะฝ่ายอยากจะได้เนาะงงไหมคะฮ่าฮ่านะคะในงานก็เหมาไอติม 3,000 และเบียร์หลายถังนะคะ เขาขอกันน้ำดื่มฟรีที่นี่เบียร์หยิบคนละขวดขวดมันไม่ทั่วถึงนะคะ ก็โวยวายใส่พี่ที่ เคยไปนอน บ้านเขา เขาสิถามว่าได้เท่าไหร่ส่วนคนโพสต์ด่าสมัยก่อนนะสมัยก่อนและก่อนหน้านั้นเคยไปเที่ยวหาซื้อของไปฝากเยอะแยะมากมายของเขากลับให้เราไปช่วยใช้หนี้พี่เอ้ยนะนี่พี่น้องนะคะและว่าเราเป็นหมาเนรคุณ ว่าเลี้ยงไม่เชื่องเลี้ยงมา แหวงกัดสงาน แล้วก็นานาคืออิจฉาโพสต์แล้วก็มีกลุ่มพวกเขาไปเม้นกันว่าเราสารพัดน้องที่โตมาด้วยกันแคปส่งมาให้เขาเรียกแต่ อีเศรษฐี <laughs> เขาพิมพ์คำนั้นแหละแต่ทุกวันนี้ไม่เอาคำพูดแบบนั้นมาทำร้ายความรู้สึกของตัวเองหรอกค่ะห้ามคนอิจฉาห้ามไม่ได้หรอกเรื่องดังมากในหมู่บ้านขนาดพี่คนในหมู่บ้านถูกรางวัลที่4 ใบนะก็โดนด่าเขาว่าใครที่ถูกรางวัลก็คือญาติของพี่เขานะไม่เอ่ยชื่อเนาะเพราะหาว่าเราไม่มี ใครนับถือ นับเป็นญาติถึงกับต้องไปขึ้น ผู้ใหญ่บ้านเลยส่วนเราทางนี้ไม่รู้เรื่องถูกโยงซะงานตอนนี้ก็มีความสุขดีค่ะอยู่กับลูกอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยใกล้โรงพยาบาลที่ใช้สิทธิ์สะดวกค่ะอยู่ลาดพร้าวนะคะเงินที่ถูกรางวัลมาก็ทำบุญแก้บน ส่วนหนึ่งนะคะ บนไว้เยอะ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อทองเก็บไว้ แปลเป็นทรัพย์สินไว้เป็นส่วนหนึ่ง ฝากแบงก์ไว้ส่วนหนึ่ง ใช้จ่ายอย่างมีสติ เบียร์เหล้าพนันไม่เล่นอยู่แล้วนะคะ ใช้เงินเป็นจนเขาว่าขี้เหนียว ฮ่าฮ่า คือลำบากมาตั้งแต่เด็ก จะลั้นนะ คุณค่า จะรู้คุณค่าของเงินเนาะ ยายจ๋านะ ชีวิตเราลำบากมาตั้งเด็กเนาะ แต่เด็ก ดลบันดาลสารนะคะ สวรรค์ประทานให้ เรารู้สติ รู้แบ่งปันนะ รู้ดูแลตัวเรา และก็ให้คนที่จำเป็น อันเนี้ยยายจ๋าเห็นด้วยและคิดถูก เพราะคนเรานะ ยามไม่มีเงิน แช่งด่าว่าร้าย ไม่เคยคิดว่าพี่และน้อง พอถูกหวยรุมกินโต๊ะ จะไม่ให้เขาเหลือหลออะไร อยู่ดีคืนดี พอถูกหวยว่าจริง โทรมาบอกให้เราไปขอขมาเพื่อที่จะหามเงินทองไปให้ แม่นบ่เนาะ บ่ถูกต้องหวา ผู้ใดผิดกับไผ ฟังแล้วพินิจพิจารณานะ ใครทำผิดใครทำถูก และสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเนาะ บุญที่เขาสร้างบารมีของเขามา กับการที่สร้างทำให้พวกพี่พวกน้องนะคะ พี่ๆ อ้ายๆ ทุกท่านโกงคดไป สุดท้ายก็รักษาบ่ได้นะคะ เนาะ เก็บกรรมไว้ดูแลตัวเองไม่ได้ และวันนี้เขาโชคดี เขาไม่ให้ใคร มันผิดตรงไหนนะคะ การที่จะมาสั่ง เนาะ ถูกหวยมันเป็นเงินโชค เป็นเงินขอมา บุญวาสนา เราทำตามปากพูดเนาะ บะบนขอมา พี่เขาก็ทำตามในขั้นตอนทุกประการ ความสบายใจก็มาตกที่เรานะคะ เนาะ และการที่จะไม่ให้ใคร เหมือนกับเราไม่สร้างบาปเพิ่มอะ ยายจ๋ามองแบบนั้นนะ เพราะสิ่งที่เราทำอะ ชีวิตทั้งชีวิตไปทำงานเมืองนอกเพื่อส่งเงินมาให้ครอบครัว ซื้อบ้านสร้างบ้าน สุดท้ายกลับมาอยู่บ้านตัวเองไม่ได้ มันก็เป็นความเจ็บปวด แล้วโดนแช่งด่า เป็นคนซัดเซพเนจร เป็นคนไม่เอาพี่เอาน้อง เป็นคนสารพัดเนี่ย คิดมะ จำคำพูดของตัวเองมะ คนพูดอาจจะไม่จำ แต่คนได้ฟังจำทุกคำ เจ็บจุกอยู่ในหัวใจ พอชีวิตวันนี้ดีนะคะ ความคิดดีแล้วที่เขาให้อภัยนะ ให้อภัยได้ แต่คุณข้องหมองใจกรรมที่คุณรับ คุณลองอโหสิ แล้วให้อภัยกับคนที่เคยให้คุณบ้างดูสิ ว่ามันจะเป็นความรู้สึกไงนะ บารมี บุญดีอาจจะหนุนนำให้ชีวิตของพี่ๆ ทุกท่านนะ ที่ได้ทารุณกรรมเนาะ ทำร้ายน้องสาวคนเนี้ยนะ คนที่ในเรื่องราวถูกหวยเนี่ยนะคะ อาจจะหนุนนำให้ทุกท่านมีชีวิตได้ดีขึ้น ไม่ใช่โยนแค่ความผิด สิ่งที่ไม่ดีให้กับคนอื่นจนเคยตัวเคยชินนะคะ เห็นไหม พี่ชาย คนที่เคยทำร้ายไปพบไปเจอ เขาก็ยังขออโหสิกรรมตั้งแต่ยังไม่ทันถูกหวย ขออโหสิกรรมและพี่เขาก็ต่างคนต่าง ถอนกรรมให้กันและกันเนาะมันก็ไม่ค้างคาใจ นะพอเราเห็นเงินเห็นทองพอรู้ว่าเขามีเงินกลับกลายคิดว่าเขาจะมาให้เหมือนเขาเคยให้เหรอ คุณค่าตรงนี้นะความคิดนี้จิตสำนึกนี้เอามาจากไหน ไม่เคยทำดีกับเขาหวังแต่ได้เพียงฝ่ายเดียวเพียงอย่างเดียวและได้ตลอดปีตลอดไปบอกเลยทุกคนมีหัวใจ นะคะไม่ว่าครอบครัวไหนๆเนาะไม่ว่ายายจ๋านะคะเปรียบเทียบเลย เราเคยให้จนหมดตัวมาครั้งหนึ่งแล้วชีวิต แต่ถ้าถึงเวลาเรามีใหม่เราย่อมฉลาดขึ้นเพื่อตัวเองผิดด้วยเหรอผิดตรงไหนนะถึงแม้จะแช่งด่ากรรมนั้นก็ไม่ย้อนถึงเรามันก็ถอยหลังตกไปคนที่แช่งด่า เพราะเราไม่ได้สร้างกรรมกับเขาย้อนมองให้ดีใครสร้างกรรมต่อใคร นะพินิจพิจารณาเรื่องนี้เนาะขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่ได้เข้ามาให้ยายจ๋าได้พูดคุยถึง2 EP สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสาธุสาธุบุญนำพาถึงทำให้ยายจ๋าได้พูดเรื่องเหล่านี้นะคะขอนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะทุกท่านนะคะจงดลบันดาลเนาะ ให้นะช่องยายจ๋านะคะ เนาะได้ให้ความรู้ได้เป็นวิทยาทานจากเรื่องราวทุกท่านตลอดปีตลอดไปช่วยเป็นพลังกำลังใจแน่หนุนนำเล่าเรื่องนี้ไม่ได้เอามาเหยียบย่ำไม่ได้เอามาพูดให้เสียหายแต่พูดให้ เขาเรียกว่าโลกรู้สวรรค์รู้นะคะคนทั่วโลกได้รับรู้ว่าสวรรค์มีตา ทำดีได้ดีเสมอ นะถึงไม่ได้ตอบมาจากคนที่เราทำดีด้วยแต่เชื่อเลยผีเห็นนะคนไม่เห็นผีเห็น สวรรค์มีตาสุดท้ายสวรรค์ก็ ฟ้าก็ประทานความโชคดีทดแทนความดีที่เจ็บปวดมาทั้งชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีสุขสมหวังกันทุกท่านเด้อ